เรื่องราวของครูฝึกสอนคนนี้ ที่ได้เพิ่งย้ายมาประจำการเพียงไม่กี่วัน ซึ่งเขานั้น ก็ยังไม่ทันจะได้รู้จักกับคุณครูคนอื่นๆ หรือสนิทกับนักเรียนสักเท่าไหร่ และก็ยังไม่ทันจะได้คุ้นเคยกับบรรยากาศ ของโรงเรียนนี้มากนัก แต่สิ่งที่เขาต้องเผชิญนั้น กลับไม่ใช่ความวุ่นวายจากเด็กๆหรือภาระงานสอนตามปกติทั่วไป แต่ทว่ามันคือ เหตุการณ์ประหลาดเล็กๆน้อยๆ ที่มันค่อยๆซ้อนทับเข้ามาเรื่อยๆ เช้าวันแรกในการทำงาน อากาศ ยังครึ้มๆอยู่ตั้งแต่เช้ามืด ฝนที่ตกลงมาทั้งคืน มันก็เพิ่งหยุดไป กลิ่นดินเปียกๆนั้น ก็ยังลอยอยู่ทั่วบริเวณของโรงเรียน พอเดินผ่านรั้วเหล็กเก่าๆ ก็จะได้กลิ่นสนิมอย่างชัดเจน คุณครูฝึกสอนคนนี้ เพิ่งก้าวแรกเข้ามาในโรงเรียน โดยมีความรู้สึกที่ตื่นเต้น และก็มีความเป็นกังวล สายตาของเขานั้น ได้กวาดมองไปรอบๆอาคารเรียนหลังใหญ่ ที่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ด้านใน และเมื่อประตูโรงเรียนได้เปิดขึ้น เสียงเด็กนักเรียนก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงหัวเราะ เสียงฝีเท้า ก็เริ่มทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง แต่ท่ามกลางความคึกคักนั้น เขากลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ตรงมุมสนามนั้น มีเด็กนักเรียน 2-3 คน กำลังยืนคุยกันอยู่ แต่สายตาของเด็กพวกนั้น ไม่ได้มองเพื่อนที่คุยด้วยเลย หากแต่มองเลยขึ้นไป ยังตึกเรียนใหม่ ที่เพิ่งสร้างเสร็จ เขาหันไปตามสายตา แต่ก็ไม่ได้เห็นอะไร นอกจากหน้าต่างที่ถูกปิดสนิทอยู่ แต่สีหน้าของเด็กๆตอนนั้น กลับดูอย่างไม่สบายใจ จนเขาก็แอบเผลอสงสัย เมื่อถึงห้องพักครู เขาได้รับการต้อนรับแบบธรรมดา ครูบางคนยิ้มแย้มทักทายสั้นๆ พอเป็นพิธี แต่บางคนกลับนิ่งเฉย เหมือนวางระยะห่างกับเขาเอาไว้ โดยเฉพาะคุณครูผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่ได้นั่งอยู่ตรงมุมห้องนั้น เธอเพียงแค่เหลือบตามองเขา แล้วก็ก้มหน้าทำงานต่อ บรรยากาศภายในห้องพักครูนั้น ดูเงียบผิดคาด จากที่เขาได้คิดเอาไว้ สักพักเสียงกริ่งก็ดังขึ้น เขาถูกพาไปสอนคาบแรก ระหว่างเดินผ่านหน้าตึกใหม่นั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นเหม็นแปลกๆ ทั้งที่เป็นอาคารที่ถูกสร้างใหม่ แต่เขากลับรู้สึก เย็นวูบและขนลุกไปทั้งตัว แล้วเขาก็เหมือนเห็นใครสักคน ยืนอยู่ตรงระเบียงชั้น3ก้มหน้ามองลงมาที่เขา แต่พอเงยหน้าดูอีกครั้ง ก็กลับไม่เจอใครเลย คาบแรกผ่านไปเรียบร้อย นักเรียนก็ตั้งใจเรียนกันอย่างดี แต่ก็มีเสียงซุบซิบบ้างตามปกติ แต่ที่สะดุดตาก็คือ เด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ตรงริมหน้าต่าง เขาแทบจะไม่สนใจบทเรียนของเขาเลย เอาแต่มองออกไปนอกตึกตลอดเวลา สายตานิ่ง เหมือนกำลังจ้องใครบางคนที่อยู่ตรงนั้น และเมื่อหลังเลิกคาบเรียน เขาก็ได้ไปถามเด็กเล่นๆว่า มองอะไรอยู่เหรอ เด็กชาย เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเบาๆว่า ก็ตรงนั้นไงครับ แล้วเขาก็ชี้ขึ้นไปตรงที่ชั้น5ของตึกเรียนใหม่ เขาได้มองตามไปทันที หน้าต่างตรงนั้นปิดเงียบ ไม่มีอะไรเลย วันแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไร งานสอนเอกสารครบทุกอย่างตามที่คาดเอาไว้ แต่ลึกๆนั้น เขากลับรู้สึกว่า โรงเรียนแห่งนี้ ไม่เหมือนกับที่อื่น ตั้งแต่เช้าจนเลิกเรียนเขารู้สึกเหมือน ถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา และในช่วงบ่ายวันถัดมา คาบเรียนยังดำเนินไปอย่างตามปกติ เด็กๆในห้องตั้งใจเรียนกันอย่างดี จนกระทั่ง เด็กชายคนเดิมที่นั่งริมหน้าต่างโต๊ะประจำตรงนั้น ได้ยกมือขึ้น ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำซึ่งเขานั้น ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็อนุญาตให้ไปตามปกติ แต่เวลา มันก็ผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบคาบ เด็กคนนั้นก็ยังไม่กลับมา ในใจเขา เริ่มรู้สึกแปลกๆคิดในใจว่า หรือว่าเด็ก จะเป็นอะไรไป เลยเดินไปถามเพื่อนๆในห้องว่า มีใครเห็นเพื่อนเธอไหม แต่เด็กแต่ละคนนั้นก็พากันส่ายหน้า บอกว่าไม่เห็นเขากลับเข้ามาเลย เวลาก็ล่วงเลยไปจนใกล้เลิกเรียนเกือบ3 โมงเย็น เขานั้นก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ เลยแอบไปถามเพื่อนสนิทของเด็กคนนั้นอีกทีว่า กลับมาที่ห้องหรือยัง หรือแอบไปหลับอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า แต่สีหน้าของเพื่อนๆนั้น กลับเต็มไปด้วยความกังวล มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งพูดเบาๆว่า หลังจากเลิกเรียนกับครูไป วิชาอื่น หนูก็ไม่เห็นเขาอีกเลยนะคะ ประโยคนั้น ทำให้เขารู้สึกใจหวิวขึ้นมาทันที เมื่อความเงียบเริ่มกลายเป็นความกังวล เขากับเพื่อนครูคนอื่นๆได้ตัดสินใจโทรหาผู้ปกครองเด็ก เพื่อที่จะถามว่า ลูกของเขานั้นได้กลับไปถึงบ้านหรือยัง แต่ปลายสายตอบกลับมาทันทีว่า ยังค่ะ โรงเรียนยังไม่เลิกเขาจะกลับมาได้ยังไง และลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่า เขาได้แต่บอกความจริงว่า เด็กนั้น ได้หายออกไปตั้งแต่ชั่วโมงเรียนช่วงบ่าย แต่ไม่ได้เข้าเรียนในคาบอื่นๆเลย ผู้ปกครองก็ยิ่งร้อนใจ พูดเสียงสั่นๆว่า ช่วยหาลูกฉันทีนะคะ อย่าให้เป็นอะไรไปเลย เมื่อเขาได้วางสายลง เขาและเพื่อนครูหลายๆคน ก็รีบพากันช่วยตามหา เริ่มจากห้องน้ำสนามกีฬา โรงอาหาร ไล่ไปจนทั่วทุกมุม แต่ก็ไม่พบแม้แต่เงา สุดท้าย สายตาทุกคู่ ก็เริ่มหันไปที่ตึกเรียนใหม่ อาคารสูงที่เพิ่งสร้างเสร็จ แต่ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานอย่างเป็นทางการ พวกเขาเลยตัดสินใจ เดินขึ้นไปที่ชั้นบน เสียงฝีเท้า กระทบกับพื้นปูน สะท้อนก้องไปทั่วตึก และเมื่อถึงห้องเก็บของชั้นบนสุด ประตูที่ควรจะล็อก กลับแง้มอยู่เล็กน้อย เขาและเพื่อนครูได้ผลักประตูเข้าไปอย่างช้าๆ ภายในห้อง มืดสลัว แล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่น เด็กชายคนนั้น นอนสลบอยู่ตรงบนพื้น ทุกคนรีบเข้ามาช่วยปลุก แต่ไม่นาน เด็กก็ค่อยๆลืมตาขึ้น แต่ใบหน้าของเขานั้น ดูซีดเผือก ร่างกายดูอ่อนแรง เขาได้ถามทันทีว่า เธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทำไมถึงมาอยู่ในห้องเก็บของได้ เด็กชายคนนั้น ได้แต่กลับส่ายหน้า แล้วก็พูดเพียงว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คำตอบสั้นๆนั้น ทำให้บรรยากาศรอบตัว เงียบสนิท ทุกคนมองหน้ากันด้วยความงุนงง หลังจากนั้น ก็พาเด็กไปพักที่ห้องพยาบาล เพื่อที่จะเช็คอาการต่างๆคุณครูกับฝ่ายปกครอง ต่างก็ตัดสินใจแล้วว่า ควรจะดูกล้องวงจรปิด ที่ติดอยู่ตรงโถงตึกใหม่นี้ ทุกคนเบียดกัน ที่จะดูภาพจากหน้าจอ แต่สิ่งที่เห็นนั้น ทำให้ทุกคน เงียบไปทั้งหมด เด็กชายคนนั้นปรากฏอยู่ในภาพจริงๆเขาได้เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ และก็ช้าๆแต่ท่าทาง เหมือนคนละคน กับที่รู้จักกันดี สายตา เมื่อลอยตรงไปข้างหน้า ใบหน้า นิ่งสนิท ไร้ชีวิตชีวา เหมือนอย่างกับหุ่นเชิด ที่กำลังถูกใครบางคนบังคับไว้ เขาเดินตรงขึ้นไป จนถึงประมาณชั้น 5แล้วก็หายเข้าไปในโถงตึก ไม่มีใครอยู่กับเขา แล้วก็ไม่มีใครพาเขาเข้าไป แต่หลังจากที่ทุกคนเห็นภาพ จากกล้องวงจรปิดนั้น ห้องก็คงอยู่ในความเงียบอยู่นาน บรรยากาศภายในห้อง มันก็ช่างน่าอึดอัด จนครูผู้ชายคนหนึ่ง ทำท่าทางลังเล ก่อนจะพูดเสียงเบาๆขึ้นมาว่า หรือว่ามันจะเป็น แต่ยังไม่ทันพูดจบประโยค คุณครูผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆก็รีบพูดเบรกทันที อย่าพูดนะ เรื่องแบบนี้ อย่าเอามาพูดกันในโรงเรียน คำพูดนั้น ทำให้ทุกคน ยิ่งรู้สึกกังวลมากกว่าเดิม ความสงสัยที่อยากรู้ กลับกลายเป็นความกลัวที่จะพูดออกมา และตั้งแต่วินาทีนั้น ก็ไม่มีใคร พูดถึงเรื่องนี้อีกต่อเลย คืนนั้น เขาเลือกที่จะอยู่ทำงานในห้องพักครูต่อ เพราะว่ามีแผนการสอน ที่ต้องเตรียมสำหรับวันรุ่งขึ้น เขาคิดว่า ถ้ากลับไปทำต่อที่หอพัก คงจะไม่ค่อยสะดวกนัก แถมไฟที่ห้อง ก็มีความสว่างไม่ค่อยพอ เลยตัดสินใจ นั่งทำงานที่โรงเรียนจนดึก ซึ่งห้องพักครูก็อยู่ตรงชั้นล่าง ตรงข้ามกับตึกเรียนใหม่พอดี ตรงกลางระหว่างอาคารทั้งสอง เป็นสนามหญ้าเล็กๆและไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น ฝนก็เพิ่งจะหยุดตกไป พื้นสนามเลยเต็มไปด้วยโคลนเปียกๆแล้วก็กลิ่นดินชื้นๆที่ลอยมาเป็นระยะ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดี เขาก้มหน้าก้มตาเขียนแผนการสอน ใจก็จดจ่ออยู่กับเอกสาร จนกระทั่ง เหมือนมีเสียงอะไรหนักๆหล่นมากระแทกพื้นสนามดังขึ้น ดังพอที่จะทำให้เขาสะดุ้งเงยหน้าขึ้นมา หัวใจของเขาเต้นแรงทันที เพราะว่าเวลาแบบนี้ ไม่น่าจะมีใครอยู่ข้างนอกแล้ว เขาลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองลอดออกไปยังสนาม แสงไฟจากเสาไฟในโรงเรียน ก็ส่องสลัวสลัวลงบนพื้นโคลน แต่กลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีทั้งคน ไม่มีทั้งของที่ตกลงมา เขาตั้งสติ และก็สูดหายใจเข้าลึกๆบอกกับตัวเองว่า มันคงจะเป็นกิ่งไม้ หรือไม่ก็หมาก็แมวที่มันกระโดดลงมา ก่อนจะเดินกลับไป นั่งที่โต๊ะเพื่อที่จะทำงานต่อ เวลามันก็ผ่านไปอีกสักพักใหญ่ เขาเลยตัดสินใจเก็บของเพื่อที่จะกลับไปที่พัก แต่ทันทีที่กลับไป เขากลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง บนพื้นโคลนกลางสนามนั้น มันมีรอยเท้าเปื้อนโคลนปรากฏอยู่ เรียงกันเป็นทางยาว ลากตรงไปยังตึกเรียนใหม่ เขามองตามรอยเท้าไป และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขาเห็นด้วยหางตา เหมือนมีใครบางคน ยืนอยู่ตรงชั้นล่างของตึกใหม่นั้น ยืนนิ่งๆแล้วก็จ้องมาที่เขา เลือดในตัวของเขาเย็นวาบ ความกลัวที่เขาพยายามกดไว้ตั้งแต่วันแรกนั้น กลับพุ่งขึ้นมาอย่างเต็มหัวใจ เขารีบเก็บของ ปิดแฟ้ม ปิดไฟ ปิดประตูห้องพักครูทันที แต่ตอนที่กำลังจะดึงประตูให้ปิดสนิทนั่นเอง เขาก็รู้สึกได้ชัดเจน ว่ามีลมหายใจอุ่นๆนั้น เป่ารดลงมาที่ต้นคอของเขา ร่างกายของเขานั้นแข็งทื่อ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารีบหันหลังกลับแต่ก็ไม่เจอใคร หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา เขาเลยไม่รอช้ารีบวิ่งก้าวยาวๆออกมาจากในอาคาร ตรงไปยังทางออกของโรงเรียนโดยไม่หันกลับไปมองอีก จนในที่สุด เขาก็มาเจอรปภ.ที่กำลังนั่งเฝ้าอยู่ตรงประตูทางเข้า รปภ.คนนั้น มองหน้าเขาอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เพื่อนครูที่นี่ ไม่มีใครบอกครูเลยเหรอครับ ประโยคนั้นเอง ทำให้เขายืนชะงักไปแป๊บหนึ่ง และคำถามมากมาย มันก็ผุดขึ้นมาในหัวเขา เขาอยากรู้ว่า มันหมายถึงอะไร และอยากจะถามต่อว่า นี่มันคือเรื่องอะไร แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวมันก็ถาโถมเข้ามา ใจหนึ่งก็อยากจะหาคำตอบ แต่อีกใจ ก็อยากจะรีบกลับที่พัก ไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แม้แต่วินาทีเดียว สุดท้ายเขาเลือกที่จะไม่พูดอะไรสักคำ เพียงแค่ฝืนยิ้มบางๆ แล้วรีบเดินผ่านออกไปจากโรงเรียน และเช้าวันถัดมา บรรยากาศในโรงเรียนดูปกติ เป็นเวลาพักเบรกระหว่างคาบเรียน คุณครูหลายคนกำลังนั่งพักอยู่ในห้องพักครู บางคนนั่งจิบกาแฟ บางคนเตรียมแผนการสอน บางคนก็คุยเรื่องทั่วไป ส่วนเขานั้นนั่งอยู่ตรงมุมห้อง พยายามไม่คิดถึงเรื่องเมื่อคืน และก็กำลังเก็บสมุดงานนักเรียนให้เสร็จ สายตาของเขานั้น เหลือไปเห็นคุณครูผู้หญิงวัยกลางคนคนนั้น คนที่ตั้งแต่วันแรกก็ดูเงียบๆไม่ค่อยพูดจากับใคร นั่งอยู่ตามปกติที่โต๊ะของเธอ แต่แล้วอยู่ดีๆเธอก็มีอาการแปลกไป ตอนแรกแค่เลิกคิ้ว เหมือนมองไปทางประตู จากนั้นสายตาก็ว่างเปล่า มองไปรอบห้องแบบไร้จุดหมาย ก่อนที่ดวงตาของเธอจะเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนทุกคนก็เริ่มหันมามอง แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องตกใจมากที่สุดก็คือ สายตาของเธอนั้น มาหยุดนิ่งอยู่ตรงที่ตัวของเขา และวินาทีนั้นเอง เธอก็ค่อยๆ กรีดใส่หน้าเขา กรีดอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับโวยวายส่งเสียงดังที่ไม่เป็นภาษา ตอนแรกเหมือนจะเผลอ แต่วินาทีต่อมาเสียงนั้นมันกลับชัดเจนขึ้น ทุกคนในห้องถึงกับเงียบ เพราะว่าสิ่งที่เธอพูดออกมา มันเหมือนไม่ใช่ภาษาไทย มันเป็นเหมือนภาษาต่างชาติ แต่เมื่อฟังดีๆ มันก็คือภาษาพม่า ไม่มีใครเข้าใจว่าพูดอะไร แต่น้ำเสียงนั้นมันเต็มไปด้วยความโกรธ ความเจ็บปวด เหมือนคนกำลังด่าทอ หรือขออะไรบางอย่าง เสียงนั้นมันดังสะท้อนไปทั่วห้องพักครู บรรยากาศเหมือนถูกกดทับจนหายใจไม่ออก ทุกคนในห้องต่างก็ตกตะลึงกับเหตุการณ์นี้ บางคนพยายามเข้าไปจับตัวเธอ แต่ก็ถูกสะบัดออกด้วยแรงที่ไม่น่าจะมาจากผู้หญิงร่างเล็กๆแบบนั้น ส่วนตัวเขานั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่ยืนมองภาพตรงหน้านิ่งๆจนในที่สุด มีครูผู้ชายคนหนึ่งซึ่งคล้องสร้อยพระที่ห้อยคอรีบเดินเข้ามา เขาไม่พูดอะไรเลย เพียงแค่ถอดสร้อยพระออกแล้วคล้องลงไปที่คอของครูผู้หญิงคนนั้น ทันทีที่สร้อยพระแตะที่ตัว เสียงกรีดนั้นมันก็หยุดลงอย่างฉับพลัน ร่างกายที่เกร็งสั่นเมื่อครู่นั้นทรุดลงนั่งหอบหายใจเหมือนหมดแรง ห้องทั้งห้องนั้นเงียบสนิทไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลย ทุกคนยังตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้า ครูผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาน้ำตาอาบเต็มหน้าเหมือนเพิ่งร้องไห้หนักมา เธอพูดด้วยเสียงเบาๆสั่นเครือว่า เมื่อกี้ มันไม่ใช่ฉัน หลังจากที่ครูผู้หญิงสงบลง บรรยากาศห้องพักครูก็เงียบกริบ ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ทุกคนมองหน้ากันด้วยความกลัวและสับสน ส่วนตัวเขานั้นเองเขารู้แล้วว่าเรื่องที่ได้ยินมาตลอด มันไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไป และที่สำคัญ มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะหนีหรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้อีกแล้ว ทันทีที่เขาเดินออกจากห้องพักครู เขาก็เจอกับรปภ. ซึ่งเป็นรปภ.คนเดิมที่ยืนรออยู่เหมือนตั้งใจรปภ.มองหน้าเขานิ่งๆ ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ครูคงรู้นะ ว่านี่ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลังจากเหตุการณ์ที่ครูผู้หญิงถูกผีเข้า ห้องพักครูก็ตกอยู่ในความเงียบงัน ไม่มีใครอยากพูดต่อ แต่ทุกคนรู้ตรงกันว่า เรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่ความบังเอิญอีกแล้ว ส่วนตัวเขาเอง ก็ยิ่งสงสัยเริ่มพยายามหาคำตอบจากคนที่อยู่ในโรงเรียนนี้มานาน และในที่สุด ความจริงก็ค่อยๆถูกเล่าออกมา โดยตึกเรียนใหม่ ที่ได้ตั้งอยู่ตรงกลางของโรงเรียนนี้ ได้เพิ่งสร้างเสร็จเพียงแค่สัปดาห์เดียว ก่อนที่เขาจะเข้ามาสอน และระหว่างช่วงสุดท้ายของการก่อสร้างนั้น ตอนที่คนงานกำลังรื้อนั่งร้านออก นั่งร้านชั้นบนก็เกิดพังลงมา คนงานพม่าคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนนั้นก็พลัดตกลงมาอย่างแรง เสียงนี้ดังสนั่นไปทั้งไซต์งาน ทุกคนวิ่งเข้ามาดู แต่มันก็สายไปแล้ว เขาตกลงมาทั้งตัว คอหักเสียชีวิต และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าขนลุกที่สุดก็คือ ชายชาวพม่าคนนั้นเป็นคนงานที่มาคนเดียวไม่มีญาติไม่มีครอบครัวที่อยู่ในประเทศไทย เขาเข้ามาทำงานผ่านบริษัทจัดหางาน ดังนั้น เมื่อเขาเสียชีวิตลง จึงไม่มีใครออกมาเรียกร้องไม่มีใครจัดเรื่องพิธีศพอย่างเปิดเผย และผู้อำนวยการโรงเรียนและผู้รับเหมานั้นจึงตัดสินใจที่จะปิดข่าวทุกอย่างถูกจัดการอย่างเงียบๆนักเรียนและคนนอกโรงเรียนไม่มีใครรู้เลยว่ามีคนตายอยู่ตรงตึกนี้ แต่สำหรับคนในโรงเรียน พวกเขารู้กันหมด ไม่ว่าจะครู ภารโรง และรปภ.ต่างก็ได้ยินเสียงได้เห็นเงาแปลกๆตั้งแต่วันแรกที่ตึกสร้างเสร็จ บางคนเล่าว่าตอนเดินผ่านตึกใหม่ๆมักจะได้ยินเสียงคนพูดภาษาต่างด้าวเบาๆ บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนเหล็กร่วงลงพื้น ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น และล่าสุด ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้ ที่ผีนั้นจะมาเข้าสิงอาจารย์อยู่ที่ตรงกลางห้องพักครูแห่งนี้ และเมื่อผู้อำนวยการรู้เรื่องก็ไม่กล้าปิดบังอีกต่อไป วันต่อมาจึงรีบนิมนต์พระเกจิอาจารย์หลายรูปมาที่โรงเรียน ทำพิธีใหญ่ที่ตึกเรียนใหม่ทันที มีการสวด มีการเจิม มีการอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณของชายชาวพม่าที่ได้เสียชีวิตที่ตรงตึกนี้ เพื่อที่จะให้เขานั้นได้ไปสู่สุคติ ไม่ต้องวนเวียนอยู่ตรงนั้นอีก หลังจากวันทำบุญใหญ่ เหตุการณ์แปลกๆก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้าง บางคนยังบอกว่า ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินตอนกลางคืน บางครั้งเด็กๆก็มองไปที่หน้าต่างแล้วก็ทำหน้าไม่สบายใจ แต่ทุกอย่าง มันก็ค่อยๆเบาลง จนในที่สุด ตึกเรียนใหม่นั้นก็ถูกเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ ส่วนคุณครูฝึกสอนคนนั้นก็จบภารกิจการสอนที่โรงเรียนนี้ด้วยใจที่ยังเต็มไปด้วยคำถาม ว่าสิ่งที่เขาเจอทั้งหมดนั้น มันเป็นประสบการณ์ที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเจอในการฝึกสอน และแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ทุกครั้งที่เขานึกถึงโรงเรียนแห่งนั้น มันก็คือเรื่องราวของการฝึกสอน ที่เขา ไม่มีวันที่จะลืมได้เลย และเหตุการณ์ในโรงเรียนนี้ก็เช่นกัน เพราะว่าความกลัวเสียชื่อเสียง เลยเลือกจะเก็บงำความจริงเอาไว้ แต่สุดท้าย สิ่งที่ถูกละเลย ก็คือวิญญาณของคนที่จากไป นี่อาจจะเป็นเครื่องเตือนใจเราได้ว่า ความจริง แม้จะน่ากลัวแค่ไหน ก็ควรได้รับการยอมรับ และแก้ไขอย่างถูกต้อง และสุดท้ายนี้ ผมอยากจะขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่รับฟังผมจนจบ และพบกันใหม่ ในตอนหน้า สวัสดีครับ